อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ rune นะครับผมของแอดมีดฮินะครับผม auto spell เนี่ยเขาใช้ rune กันแบบไหนนะครับโอเคนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับบริการเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global และเกมอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับทางร้าน ZGoTH เนี่ยมีระบบเติมเงินอัตโนมัติเติมแบบว่าแบบไวๆไม่ต้องมานั่งรอกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าสนใจเติมเงินยังไงก็อย่าลืมครับเว็บไซต์ ZGoTH หรือกดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ rune นะครับของสายแอดมีดคินะครับว่าควรจะใส่อะไรแบบไหนยังไงใดๆบ้างซึ่งมีหลายคนก็ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับอันดับแรกนะครับผมคุณดูตรงนี้ก่อนเลยครับคุณกดเข้ามาที่ระบบ rune นะครับแล้วคุณกดทางขวานี้เลยนะครับเนี่ยเขาจะมีแนะนำไกด์คร่าวๆไว้ให้คุณแล้วนะครับสำหรับแบบว่าสายพวกสายคีกับสายเวทนะครับสายโซเนี่ยก็เลือกดูเอานะครับก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับสามารถเลือกหาหรือว่า จะเรียกว่ายังไงดีคุณต้องเอาไปปรับใช้เองนะครับก็ที่แนะนำก็อย่างที่บอกอ่ะเหมือนคู่มือมีเอาไว้ดูแล้วก็ต้องปรับใช้กับตัวเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ rune นะครับอันดับแรกเข้าใจกันก่อนครับ rune จะมีทั้งหมดสามแบบหนึ่ง rune กดใช้นะครับผมสอง rune อาชีพนะครับแล้วก็สามนะครับ rune passive ที่มันทำงานอัตโนมัตินะครับมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มจาก rune กดใช้ก่อนเลยนะครับ จริงๆอ่ะผมก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วใช่ไหมว่าอันไหนเป็นยังไงใดๆบ้างผมจะเลือกมาเฉพาะแล้วกันนะถามว่า rune ที่แอดใช้ได้มีอะไรบ้างครับตัวนี้ครับก็คือตัวนี้เนี่ยเวลาคุณกดเนี่ยมันจะได้ status นะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าแม่งได้ status ทั้งทีมเลยนะครับอันนี้แอดควรมี assassin คีควรมีนะครับผมเพราะว่าเอาไว้ buff เพื่อนๆทั้งปาร์ตี้ครับสามารถใช้ได้ในที่ไหนบ้างไม่ว่าจะเป็น guild league guild war ล่าบอสเนี่ยยิ่งสำคัญมากๆเลยครับกด buff นี้ปุ๊บแม่ง status แม่งเพิ่มนะครับผมตั้งสิบวินะคุณลองคิดดูง่ายๆนะครับสิบวินะครับถึงแม้มันจะติด immune อยู่หกสิบวินาทีก็จริงหรือ skill cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเราก็สามารถให้คนอื่นกดได้นะครับผมแต่ว่าภายในระยะเวลาหกสิบวิจะไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับผมก็ก่อนที่จะให้คนอื่นกดต่อส่งไม้ผัดคุณก็ดูแล้วกันให้มันเลยหนึ่งนาทีไปก่อนนะครับประมาณนี้ง่ายๆอันนี้ควรจะมีครับ อันนี้เอาจริงๆแล้วมันก็หมิ่นเหม่อยู่จริงๆอะผมก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่หลายรูปแบบ ซึ่งจริงๆถ้าคุณจะมองว่า rune เนี้ยตอบไปว่ามันเป็น rune ดี แต่ว่ามันเป็น rune แบบสำหรับ guild war guild league พวกนี้นะครับ ถามว่า Assassin สามารถเอา rune นี้ไปใช้ได้ไหม ผมก็คิดว่ามันน่าจะได้ แต่ว่าการใช้ของมันเนี่ยน่าจะยากมากๆ เพราะว่ามันมีสองเสียง บางคนก็บอกว่านี่ไงก็โหก็หายตัววิ่งเข้าไปง่ายไม่ง่าย ผมบอกเลย เวลาคุณวิ่งเข้าไปเนี่ย skill อะบนพื้นอะคุณอย่าลืมว่ามันมีทั้งกาวิตง gravity มีทั้งโคลน มีทั้ง meteor ฉากหน้าเวลาคุณเล่นอะคุณต้องมอง skill ตลอด การที่คุณจะวิ่งเข้าไปแล้วคุณจะไปเปิด Frozen World เนี่ยนะครับในกลุ่มศัตรูเนี่ยมันยากมาก ซึ่งผมมองว่าแอดไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ แต่ว่าอาชีพที่ควรจะใช้จริงๆอ่ะควรจะต้องเป็นพวก Pala พวก Knight ที่แหกด่านบุกขวาเข้าไปแล้วก็ไปกดนะครับ skill นี้นะครับผมซึ่งมันก็ทำให้คุณเนี่ยได้เปรียบเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ skill นี้ยิ่งไม่จำเป็นครับ ก็คือเอาง่ายๆครับ เมื่อคุณกางโดมมันจะได้ลด damage นะครับผมก็คือ damage จะเบาลงนะครับ ขัดแย้งอยู่ดี อันนี้ก็ควรจะมีเช่นกัน แล้วคุณก็เลือกใช้เอาเองว่า ระหว่าง skill นี้กับ skill เพิ่ม status คุณจะใช้อะไรต่างวาระต่างโอกาส skill นี้ผมจะอธิบายคร่าวๆก็คือง่ายๆเลยมาก มันจะอัญเชิญดาบมาห้าเล่มนะครับผม แล้วก็เล่มหนึ่งเนี่ยมันจะมี damage อยู่ที่ประมาณ พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะนะ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าคุณฟาดเข้าไปเนี่ยปิดได้เลยหนึ่งตัวนะครับ มันสามารถฆ่าได้เลยหนึ่งตัวนะครับ แม่งเหมือนอาชูล่า เออเหมือนคุณเป็นอาชีพอะไรก็ได้แต่พกอาชูล่าไว้หนึ่งอะนะครับผมแค่นั้นเอง เออง่ายๆนะครับ คุณก็จะปิดไปเลยหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกเลยไม่เหมาะกับการเอามาล่าบอสนะครับ แต่ว่าอันที่มันเหมาะกับการเอามาล่าบอสเนี่ยก็คืออันนี้นะครับ ดังนั้น rune กดใช้ผมจะให้ไว้แค่สองตัวเท่านั้นสำหรับแอดนะครับ ก็คือ rune เพิ่ม status แล้วก็ rune นะครับโจมตีนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของสีแดง ส่วนสีทองนะครับ สีม่วงก็จะลดหลั่นลงไป คุณก็เลือกเอาละกันว่าคุณสามารถแสวงหาไขว่คว้าระดับไหนมาได้นะครับ ซึ่งระดับที่มันน้อยลงไปมันก็จะเบาลงหน่อย อย่างเช่น rune โจมตีเนี่ยถ้าเป็นสีทองเนี่ยมันก็จะเรียกดาบมาแค่สามเล่ม เล่มหนึ่งก็แค่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามเล่มผมว่าถามว่าแรงไหมผมว่าก็น่าจะปิดได้อยู่ในในระดับแบบผู้เล่นระดับกลางก็อาจจะปิดได้อยู่นะครับผมกลางถึงล่าง แต่ถ้าผู้เล่นระดับบนเนี่ยหรือเทียบเคียงกับตัวเราอ่ะอาจจะยากหน่อย อาจจะไม่ตายอาจจะมีมินเมนะครับ ดังนั้นถ้าเป็น rune ระดับสีทองก็อย่างที่บอกคุณต้องเลือกปรับใช้ดูเอา แต่ถ้าเป็น rune ที่สามารถใช้ทุกที่ทุกเวลานะ ผมบอกเลยเป็น rune เพิ่ม status นะครับสำหรับ rune กดผมให้สองอันนี้นะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของ rune อาชีพนะครับ ผมก็แน่นอนครับของแอดมิคีครับมันมาตรงสายเลยนะครับ มันเป็นการเก็บแล้วกันนะครับ เรียกว่ามันเป็นการเก็บ stack แล้วกันคุณฟาดฟาดฟาดตีคีไปเรื่อยๆนะครับ normal attack ตีคีเนี่ยนะครับ มันสามารถเก็บได้ ยี่สิบ ขั้นนะครับ แล้วมันจะเจาะเกาะขั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นึกออกใช่ไหมดังนั้นหมายความว่า ยี่สิบ ขั้นก็คุณก็คูณเอาเองแล้วกันว่ามันจะได้เจาะเกาะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอ่อมันก็ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ ก็กดมาใช้ได้เลยครับ และที่สำคัญกล่อง rune อาชีพแบบคุณไม่ต้องไปกลัวครับ มันไม่ได้หายากขนาดนั้นครับ เออเพราะว่าขนาดเนี่ยเซิร์ฟเราอ่ะแม่ง global อ่ะ ระบบ rune แม่งไอ้เหี้ยเข้ามาแม่งแบบยังกับจรวดแม่งติดจรวดมาเลยนะครับผมไต้หวันแม่งเปิดเป็นชาติกว่าจะมานะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แหละคุณไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะหายาก คุณมีคุณก็เปิดใช้ไปเลยและที่สำคัญนะครับ ผมจะบอกให้ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้กล่องมาแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณเปิด rune ของอาชีพอื่นด้วย อาชีพที่คุณควรจะเปิด ถ้าคุณเป็นสายกายภาพนะครับ เปิด rune ของ Knight ก่อนเลยครับ ถามว่าเปิด rune Knight มาทำอะไร สมมติว่าผมเป็นแอดถ้าผมมีผมก็จะเปิด rune Knight ต่อ ก็เปิด rune Knight แล้วมันได้ พี เอ ที เค หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นี่ว่า เออ ก็แค่นี้เองนะครับ สิ่งที่ควรจะเปิดก็คือ rune Priest rune Knight นะครับผม แล้วก็ rune Monk เพราะว่า rune Monk เราจะได้เลือด สองเปอร์เซ็นต์นะครับ rune พระเนี่ยก็ได้เลือดอีก สองเปอร์เซ็นต์เห็นไหม แล้วก็ rune นักดาบเนี่ยจะได้ พี เอ ที เค นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญสำคัญก็มีแค่ สาม อันนี้ ถ้าสำคัญที่สุดเลยก็คือของนักดาบควรจะเปิดนะครับ ที่เหลือคุณกดดูเองก็แม่งได้อะไรนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นป้องกันนะครับผม เออ ก็ตามนี้ ต่อมาครับ อันนี้คือจะอยู่ในส่วนของ rune passive แล้วก็คือ rune passive ก็คือเมื่อเราติดตั้งเข้าไป มันจะใช้อัตโนมัตินะครับ มันมี rune อะไรบ้างที่จำเป็น หรือว่าควรใช้ ผมจะบอกไว้แค่นั้นแล้วกันนะ ถามว่า rune ที่มันสามารถใช้ได้นะครับผม ผมจะบอกว่า rune ที่ใช้ได้แล้วกันนะครับ rune นี้นะครับ เอ็น เอส เนี่ยนะครับผมไอ เอ็น เอส Nightmare เนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมมันเหมาะกับสายโซเดสมากกว่า หรือไม่ก็เหมาะกับ snipe ที่สุดนะครับสำหรับผมนะ ผมบอกเลย เอาง่ายๆมันเหมือนกับคุณเล่นตัวละคร Bloodseeker คุณรู้จักไหมคุณเคยเล่นเกมแบบ MOBA ไหม Bloodseeker ไม่ที่มันเป็นตัวโยนเลือดใน DotA ป่ะเออพอมันโยนเลือดเสร็จถ้าคู่ต่อสู้แม่งวิ่งหนีอ่ะไอ้เหี้ยเลือดแม่งก็เลือดแม่งระเบิดแม่งแตกจนตาย แต่ถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้แม่งรู้มากไงพอคุณตี skill นี้ยิง skill นี้เสร็จปุ๊บแม่งคุณยืนอยู่แม่งยืนอยู่เฉยๆแม่งไม่ยอมวิ่งหนีอ่ะก็เรียบร้อยเลือดมันก็ไม่ลดถูกว่า skill นี้ก็แม่งไร้ประโยชน์เหมือนคนใส่ไปตีบอสอ่ะคุณรู้ไหมว่ามันมีเยอะแยะมากมายเลยที่แบบเขาใส่ไปตีบอสกันโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยแล้วก็บอกว่าเอ้ยนี่ไง buff มันติดแล้ว buff หยดเลือดติดที่บอสแล้วทำไมบอสเลือดไม่ลดไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้อ่านจริงๆนะครับคือเอาจริงๆคือมึงจะให้บอสมันเลือดมันลดเลือดนะครับบอสมันต้องวิ่งครับผมมันถึงจะลดเลือดจำเอาไว้นะครับต่อมา rune นี้นะครับถามว่า rune นี้ดีไหมนะครับมันก็เป็น rune แบบว่าเพิ่มเกราะนะครับแล้วก็ใช้เกราะระเบิดเป็น damage ก็ควรจะมีติดไว้ครับเพราะว่าในบางบางรูปแบบบางบอสบางตัวก็มันจำเป็นต้องใช้หรือเวลาคุณไปฟาร์มเนี่ยมันก็ดีต่อตัวคุณนะครับมันทำให้ตัวคุณแบบว่าประหยัดยาถึกขึ้นนะครับเพราะว่าคุณก็ต้องเข้าใจว่ามันมีเกราะให้คุณแล้วก็มันระเบิดเกราะได้ด้วยเออก็ควรจะพกมีไว้นะครับผม rune นี้นะครับเป็น rune อะไรครับ rune ที่เขาลงหน้าเพจกันบ่อยๆครับที่ว่าทำไมอยู่ๆก็ตีแล้วตายห่าตีแล้วตายโหงก็คือไม่ได้อ่านไม่ได้ดูกันเลยนะครับเออมันคือ rune ที่ว่ามึงเวลามึงตีเนี่ยครับมันมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือเพิ่ม damage ให้มึง สิบเปอร์เซ็นต์ กับสองนะครับผมก็คือลดเลือดมึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมีอยู่สองอย่างนี้เท่านั้นดังนั้นหมายความว่าโอกาสในการติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกูบอกเลยมันติดง่ายมาก นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้มั่วๆไม่มีสัตว์ดูดเลือดนะครับคุณตายแน่นอนนะครับผมก็ควรจะพกไว้ส่วนใหญ่จะเอาไว้ ตีบอสมากกว่านะครับส่วนเหตุผลมันเป็นยังไงเดี๋ยวไว้ค่อยบอกแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ rune นี้นะครับมันจะเป็น rune สุ่ม นะครับก็คือเรียกว่า rune สุ่ม skill แล้วกันนะครับถ้าในรูปแบบของสีทองอ่ะมันจะมีแต่ skill ดีหมดเลยครับหก skill เห็นปะเนี่ยอันดับแรกก็คือฟื้นฟูเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี ดี ลด cooldown เห็นไหมสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับลด damage นะครับผม move speed เห็นไหมเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อันนี้มีอะไรแต่ดีๆใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลดลงมาใส่เป็น rune อันเนี้ยสีม่วงอ่ะเห็นไหมดูนะ rune สีม่วงจะเริ่มมีข้อเสียแล้วนะครับเป็น rune สุ่ม skill เหมือนกันรูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับแล้วก็ชื่อ skill แม่งไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะครับคุณดูเอา อันที่หนึ่งเมื่อตีเนี่ยมีโอกาสติดก็คือเห็นไหมลดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอันที่สองก็คือลด move speed สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมส่วนที่เหลือสาม สี่ ห้า หกเนี่ยโอเคใช้ได้สร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับได้รับ damage ลดลง วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ได้ base นะครับผมเอ่อได้ base อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นก็ถ้า rune มันยิ่งลดลงไปมันก็ยิ่งไม่ค่อย work ถ้าเกิดว่าถามว่าจะใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ rune นี้ก็ดีพอสมควรแต่ว่าต้องเป็นระดับสีทองนะโอเค ต่อมา rune นี้นี่เป็นของนักเวทครับตัดจบเลยนะครับ ต่อมาอันนี้ครับก็อย่างที่ผมบอกครับเมื่อเลือดของคุณเนี่ยนะครับ ก็คือสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับขณะที่คุณคีเนี่ยมันมีโอกาสอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือเสียเลือดสองก็คือเพิ่ม crit damage สิบเปอร์ถามว่าควรมีไว้ไหมก็ เอาจริงๆก็ควรมีเอาไว้ก็ได้นะครับเออเพราะว่า อืมโอกาสมันห้าเปอร์ผมมองว่ามันติดยากหน่อยถ้าเกิดว่าคุณมีพระฮิวมันก็โอเค เออเพราะว่ามันก็แรงขึ้นด้วยนะครับก็สามารถติดเอาไว้ใช้ได้เช่นกันนะครับเออ ต่อมาครับ rune นี้นะครับมันยังไงครับพี่เพิ่ม damage ให้คุณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันตอนทำได้สิบขั้นเพราะขั้นหนึ่งมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจำง่ายๆเลยครับก็ rune นี้ก็คือเพิ่ม damage ให้คุณแบบไม่มีข้อกังขาอะไรเลยครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น rune ที่ดีอันหนึ่งครับควรมีนะครับต่อมา rune Berserk นี่ก็จำเป็นต้องมีเช่นกันครับก็คืออย่างที่บอกครับ Berserk ก็คือความบ้าคลั่งกระหน่ำนะครับคุณก็คือตีเก็บ stack ไปเรื่อยครับเมื่อ stack สูงสุดนะครับผมมันก็จะหายไปนะครับพอมันหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับมาใหม่นะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับ rune Berserk เนี่ยเอาง่ายๆว่าจำเป็นต้องมีนะครับก็คือเพิ่ม damage ให้ตัวคุณเองนะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับ rune อันนี้เนี่ยถามว่า rune อันนี้มันทำอะไรได้ครับเขาบอกว่าเมื่อ เอช พี ของคุณเนี่ยมากกว่านะครับเมื่อ เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเอาง่ายๆว่า คุณจะอึดขึ้นอ่ะเอาง่ายๆเป็น ยี่สิบสามสิบ อ่ะนะครับผมเออ ก็เอาเป็นว่า rune นี้เนี่ยมันก็ผมมองว่ามันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะกับการล่าบอสเพราะว่าล่าบอสทุกวันนี้เนี่ยขนาด Knight เนี่ยเขายังต้องสั่งให้ถอดชุดเลยนะครับเอ่อทุกคนนะทุกคนถอดชุดแล้วก็ลุงแล้วก็ไปยืนรับ damage เพื่อจะเอาคะแนน heal เอาคะแนนรับ damage นึกออกปะเออดังนั้น rune เนี้ย <coughs> ไม่เหมาะกับการล่าบอสแต่ว่าอาจจะเหมาะกับการปล่อยฟาร์มคนเดียวเอออะไรพวกประมาณเนี้ยผมว่ามัน มันค่อนข้างจะ work นะครับผมเออ ต่อมาครับ rune นี้ครับถามว่า rune นี้มันเป็นยังไงครับหลังจากได้รับ damage ก็คือเอาง่ายๆว่าเมื่อคุณโดนโจมตีโดนสกิดโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับ move speed ของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วทุกๆวินาทีเนี่ยที่สำคัญเนี่ยแม่งฟื้นเลือดห้าเปอร์ด้วยถามว่าแม่งดีไหมก็ดีนะเวลาคุณโดนคุณยืนฟาร์มมอนอยู่อะเอาง่ายๆแล้วกันคุณยืนฟาร์มมอนทั่วไปปกติอะเลือดคุณแม่งก็ต่อต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกดยาเลือดกันแล้วนะครับผมยิ่งใน war นะคุณใส่แม่งสองอันเลยครับเออ เนี่ยคุณใส่แม่งสีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยเวลาคุณโดนแอสโซแล้วทีเดียวไม่ตายหรือว่าโดนใครสะกิดคุณน่ะเลือดแม่งเด้งสู้อ่ะนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้สีม่วงกับสีฟ้าคุณสามารถใส่ได้นะ rune ใส่ rune เดียวกันได้นะครับแต่ต้องคนละสีเท่านั้นนะครับผมต้องคนละสีนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็น rune ตามปกติหมดแล้วนะครับในแต่ละสีเนี่ยผมก็อธิบายหมดแล้วนะครับความสามารถมันก็จะ drop ลงนะครับคุณก็เลือกใช้เอานะครับนะ rune นี้ต้องมีก็อย่างที่ผมบอกว่า rune นี้จำเป็นต้องมีครับมีไว้นะครับอันนี้ก็จำเป็นต้องมีแต่ว่าเอาไว้ล่าบอสนะเอออันนี้ก็ ต้องมีนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ต้องมีเช่นกันอันนี้ก็ต้องมีอันนี้ก็ต้องมีนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้ก็ต้องมีถูกปะ ในแต่ละเวลาและโอกาสคุณต้องปรับใช้นะครับผมและนี่เป็น rune ที่ผมใส่อยู่นะครับผมก็ ประมาณนี้อ๋อมันมี rune อันนี้อันนึงครับแต่ว่ามันไม่มีในส่วนของ สีทองนะครับผมไม่มีในส่วนของสีทองนะครับก็คือ rune นี้ครับ rune นี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าพี่แม่งดีป่ะมันต้องใช้ไหมมัน ถามว่ามันดีไหมดีนะครับผมอ่ะสมมุติว่ามันจะเอามา cover กับ สมมุติว่าเรามี อืม สมมติว่าตัวเราเนี่ยเราจะต้องใช้คีจาก after shock ใช่ไหมมันจะต้องไล่จากน้อยไปมากใช่ไหมแต่ว่าไอ้ rune ตัวนี้มันทำให้เราใช้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลดลงมาเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เข้าใจป่ะก็คือมันสวนทางกลับกันกับ after shock ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีติดเอาไว้เวลาคุณฟาร์มมอนมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปตีบอสตีอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคใช้ rune อื่นดีกว่านะครับเพราะว่าการที่มันจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันยากนะครับผมดังนั้นในเวลาคุณตีบอสเนี่ยมันเป็นระยะเวลายาวนะครับสมมติว่ามันจากร้อยแล้วก็ลดลงมาจนเหลือศูนย์แล้วนะครับคุณจะต้องฆ่ามันตายหรือเปลี่ยนมอนนะครับมันถึงจะแบบติดใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือว่าคุณต้องกลับมาโจมตีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น rune นี้ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปฟาร์มมาโอเคแต่ถ้าเอาไปตีบอสไม่ work ใส่ rune อื่นดีกว่านะครับเปลืองช่องนะผมก็ประมาณนี้ เออมันจะมีอีกอันหนึ่งครับมันจะมีอีกอันหนึ่งครับอันนี้ครับ อันนี้เนี่ยถามว่ามันดีไหมก็มีหลายคนถามผมครับ ก็ผมก็ยกให้ว่าเป็น rune ที่ต้องมีแล้วกันนะเออเพราะว่าถามว่าทำไมมันบอกเลยง่ายๆเลยครับเมื่อเลือดของคุณเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะฟื้นฟูเลือดให้คุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหมายความว่าเมื่อคุณ โดนโจมตีปัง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 ลงมาเหลือเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพี้ยเลือดของคุณไม่กระเด้งโป้งขึ้นไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออดังนั้น rune เนี้ยดีนะครับเออถ้าถามว่าดีไหมดีนะ เออเวลาคุณลงดันแบบที่คุณต้องใช้ตัว heal หรือแบบอะไรที่คุณต้องโซโล่อะเนี่ยคุณใส่อย่างนี้นะคุณใส่อันนี้เนี่ยสองอันนี้เข้าไปใช่ป่ะ เนี่ยคุณใส่สองอันนี้นะแล้วก็คุณก็ใส่สองอันนี้ ไอ้เหี้ยสี่ช่องอ่ะเออเนี่ยหนึ่งสองสามสี่อ่ะรับรองได้คุณไม่เป็นอมตะเลยวิ่งไอ้ดันอ่ะเออมันก็คุณต้องเข้าใจว่ามันอยู่ที่การเลือกใช้การปรับเปลี่ยนซึ่งผมก็ได้อธิบายบอกไว้แล้วนะครับว่าอันไหนที่ต้องใช้เวลาไหนใดๆยังไงยังไงก็อย่าลืมครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครอย่าลืมครับฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไปถึง หนึ่งแสน sub ไวๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ